Mazda CX-5 รถ SUV ที่เปี่ยมไปด้วยเอกลักษณ์และความหรูหรา ที่พร้อมจะมอบประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับให้กับทุกคนที่ได้สัมผัส ช่อง The Story Hub ขอพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถคันนี้ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยีสมรรถนะและความรู้สึกที่ Mazda อยากสื่อผ่าน CX-5 รุ่นล่าสุด Mazda CX-5 เป็นรถ SUV ขนาดกลางที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในประเทศไทย ด้วยการออกแบบที่โดดเด่นตามปรัชญา Kodo Soul of Motion ซึ่งหมายถึง จิตวิญญาณแห่งการเคลื่อนไหว ทุกเส้นสายของตัวรถจึงถูกออกแบบให้ดูเหมือนกำลังเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา แม้ในขณะที่จอดนิ่งอยู่ก็ตามเส้นโค้งที่ไหลลื่นไฟหน้าเรียวยาว และกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์ สะท้อนถึงความสง่างามและพลังในแบบของ Mazda ภายในห้องโดยสารของ CX-5 เต็มไปด้วยความหรูหราเหนือระดับ การตกแต่งเน้นความเรียบง่ายแต่ดูพรีเมียม วัสดุภายในเป็นแบบ soft touch ในทุกจุดที่มือสัมผัสเบาะนั่งหุ้มหนังแท้รองรับสรีระอย่างลงตัวและเบาะคู่หน้ามาพร้อมระบบปรับไฟฟ้า พร้อมฟังก์ชันบันทึกตำแหน่งเบาะผู้ขับขี่ ส่วนระบบเสียง Bose ลำโพงรอบคันถึง สิบ จุดให้เสียงที่คมชัดทุกย่านความถี่ ไม่ว่าจะฟังเพลงดูหนังหรือพูดคุยผ่านบลูทูธก็ชัดเจนในทุกมิติ หน้าจอกลางขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วแบบ Center Display รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto เพื่อให้ผู้ขับขี่ควบคุมระบบต่างๆ ได้ง่ายและปลอดภัยขึ้นอีกทั้งยังมีหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ Active Driving Display ที่สะท้อนข้อมูลสำคัญขึ้นกระจกหน้า ทำให้ผู้ขับไม่ต้องละสายตาจากถนน เครื่องยนต์ของ Mazda CX-5 มีให้เลือกทั้งแบบเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร เบนซิน สองจุดห้า ลิตร และดีเซลเทอร์โบ สองจุดสอง ลิตร ที่มาพร้อมเทคโนโลยี Skyactiv อันเป็นหัวใจของ Mazda ที่ออกแบบให้เครื่องยนต์มีประสิทธิภาพสูงสุดในทุกจังหวะการขับขี่ ให้พลังที่ตอบสนองรวดเร็วแต่ประหยัดน้ำมันอย่างเหลือเชื่อ สำหรับรุ่นเบนซิน สองจุดห้า ลิตร จะให้แรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า และแรงบิด สองร้อยห้าสิบแปด นิวตันเมตร ส่วนรุ่นดีเซลเทอร์โบ สองจุดสอง ลิตร ให้แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เหมาะสำหรับคนที่ชอบอัตราเร่งแรงๆ และขับทางไกลบ่อยๆ ระบบขับเคลื่อน ไอ เอ ซี ที ไอ วี เอ ดับเบิลยู ดี ช่วยให้ CX-5 ยึดเกาะถนนได้ดีในทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นถนนเปียกโค้งชันหรือพื้นผิวลื่นระบบนี้จะตรวจจับสภาพถนนแบบเรียลไทม์มากกว่า สองร้อย ครั้งต่อวินาที และปรับแรงบิดส่งไปยังล้อหน้าหลังอัตโนมัติ เพื่อรักษาสมดุลของรถตลอดเวลา ด้านความปลอดภัย Mazda CX-5 จัดเต็มด้วยเทคโนโลยี ไอ เอ ซี ที ไอ วี เอส อี เอ็น เอส อี ที่เป็นชุดระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อัจฉริยะ เช่นระบบเบรกอัตโนมัติ Smart City Brake Support ที่ช่วยลดโอกาสการชนในความเร็วต่ำ ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตา Blind Spot Monitoring ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน Lane Departure Warning System และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keep Assist System ทั้งหมดนี้ออกแบบมาเพื่อให้ผู้ขับมั่นใจในทุกการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Mazda Radar Cruise Control ที่สามารถปรับความเร็วตามรถคันหน้าได้โดยอัตโนมัติ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการขับขี่ในเมืองหรือทางไกลที่มีการจราจรหนาแน่น เพิ่มความสะดวกสบายและลดความเหนื่อยล้าในระหว่างขับขี่ได้อย่างดี อีกจุดเด่นของ ซี เอ็กซ์ ห้า คือระบบ G-Vectoring Control Plus จี วี ซี บวก ที่ช่วยควบคุมแรงบิดของเครื่องยนต์ให้สัมพันธ์กับการหมุนพวงมาลัย ส่งผลให้รถเข้าโค้งได้อย่างนุ่มนวลและมั่นคง ผู้โดยสารจะรู้สึกสบายไม่โคลงเคลงเมื่อเข้าโค้งแรงๆ และผู้ขับจะรู้สึกเหมือนรถอยู่ภายใต้การควบคุมอย่างสมบูรณ์แบบ สำหรับดีไซน์ภายนอกรุ่นล่าสุดของ Mazda CX ห้า มาพร้อมไฟหน้าและไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Signature เพิ่มความโดดเด่นในยามค่ำคืนล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วดีไซน์ใหม่ดูแข็งแรงและทันสมัย เส้นสายด้านข้างเน้นความเรียบแต่แฝงพลัง เหมาะกับคนที่ชื่นชอบความหรูหราแต่ไม่หวือหวาเกินไป ซี เอ็กซ์ ห้า ยังให้ความสำคัญกับความเงียบและความนุ่มนวลของห้องโดยสาร Mazda ได้พัฒนาโครงสร้างตัวถังและวัสดุดูดซับเสียงใหม่ เพื่อให้เสียงจากภายนอกเข้ามาน้อยที่สุด ทำให้บรรยากาศในห้องโดยสารเงียบสงบ เหมาะกับการเดินทางใกล้หรือแม้แต่การขับขี่ในเมืองที่มีเสียงรบกวนมาก การควบคุมพวงมาลัยของ ซี เอ็กซ์ ห้า ก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดแข็ง Mazda ได้ออกแบบให้มีน้ำหนักพวงมาลัยที่พอดี ปรับตามความเร็วรถออกตัวเบาหมุนง่ายในที่แคบแต่มั่นคงเมื่อขับเร็วช่วยให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจทุกครั้งที่จับพวงมาลัย ในด้านความประหยัดน้ำมัน Mazda CX ห้า ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเครื่องยนต์เบนซินเฉลี่ยประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนรุ่นดีเซลสามารถทำได้ถึงเกือบ สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีเยี่ยมสำหรับรถ SUV ขนาดกลางที่มีสมรรถนะระดับนี้ หากพูดถึงภาพลักษณ์ ซี เอ็กซ์ ห้า ถือเป็น SUV ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการความสมดุลระหว่าง ความหรูหรา และความสปอร์ต มันคือรถที่ขับไปทำงานก็ได้ขับไปเที่ยวกับครอบครัวก็ดี หรือแม้แต่ขับเดี่ยวๆ เพื่อสัมผัสความสุขของขององค์การขับรถอย่างแท้จริง ในส่วนของราคา Mazda CX ห้า มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยเริ่มต้นตั้งแต่รุ่น สองจุดศูนย์ ซี ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านบาทไปจนถึงรุ่นท็อปสุด เอ็กซ์ ดี แอล เอ ดับเบิลยู ดี ที่ราว หนึ่งจุดแปด ล้านบาท ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งในด้านคุณภาพการขับขี่และเทคโนโลยีถือว่าคุ้มค่าอย่างมาก สุดท้ายนี้ Mazda CX ห้า ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถ SUV ธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ของความรู้สึกที่ Mazda อยากส่งต่อให้ผู้ขับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นความสุขความมั่นใจหรือแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตเพราะ Mazda เชื่อว่า รถยนต์ไม่ใช่แค่พาหนะแต่คือเพื่อนร่วมทางในทุกช่วงชีวิต และนี่คือเรื่องราวของ Mazda CX ห้า รถ SUV ที่ทั้งสง่างามทรงพลังและเต็มไปด้วยจิตวิญญาณแห่งการขับเคลื่อนไหว จากช่อง The Story Hub หากคุณกำลังมองหารถที่ให้ทั้งความรู้สึกและสมรรถนะ Mazda CX ห้า คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม